ทีมงานแหลมหวาย ดูแล้วครับท่าน ไปยางมากแล้วเลี้ยวหลังเบิงแล้วครับ
อ่า
จุดแล้ว เข้าแล้ว และก็ขึ้นแล้วครับท่าน เคลื่อนจากการจุดอย่างสวยงาม ภูมิใจ เรามาลุ้นต่อไปว่าร่มจะกางสมบูรณ์หรือไม่
ปาดบอแมนกลุ่มไส้ธรรมดาด้วยนี่
คุมเอานะครับนี่
กลุ่มครับ
ตะไลสิบล้านพร้อมหรือยังครับเคลื่อนเข้ามาเลยหรือว่าให้โทรศัพท์หรือให้เสียงยกมือฉายไฟด้วยครับ
อ่าล่มกลางหรือยังครับ
ลมกลางสมบูรณ์ไหมครับ
อ๋อล่มออกแล้วแต่ไม่กลางนะครับขอให้สังเกตดูบั้งไฟหน่อยนะครับ แงนดูบั้งไฟด้วยนะครับ กลางยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ อย่ามัวแต่เดินจูงแขนกันนะครับไม่ว่าหนุ่มๆสาวๆแงนดูบั้งไฟก่อนครับ ล่มยังไม่กลางสมบูรณ์
กลางไม่สมบูรณ์ ครับ บอกว่าร่มกลางไม่สมบูรณ์ <laughs> ก็ส่วนมาก มันกินกันตรงนี้แหละตรงร่มนี่แหละเพราะว่าการทำบั้งไฟนั้น ขึ้นทุกค่าย อ่า
ครับในช่วงที่ รอดูบั้งไฟกำลังลงนะครับล่มกลางไม่สมบูรณ์ขึ้นสูงนะครับแต่ว่าลง เร็วไปหน่อยนะครับเนื่องจากสายล่มขาดนะครับช่วงนี้ขอเชิญท่าน นายกนะครับ
ครับ
ขอเชิญท่านนายกแสวงนะครับ ได้รับมอบ จากร้านสุพจน์ค้าข้าวนะครับ